เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเวียดนามช็อกแล้วช็อกอีกหลังจากโดนฟาดกลับแรงโค้ชออสจัดหนักจัดเต็มดึงชัชชุอรดึงควีนบีมสถาปนาอาวุธคู่สาวไทยเราและเอาเวียดนามนั้นเป็นคู่ซ้อมก่อนจะถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งเราเองก็จัดหนักจัดเต็มและล่าสุดนั้นแฟนเวียดนามหลายคนก็ออกมาพูดมากเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของควีนบีมที่บอกว่า I am woman หรือว่าฉันเป็นผู้หญิงครับตอกหน้าตู้เย็นโดนไปเต็มๆและตอนนี้ทัวร์ก็มาลงสาวในเราชัดเจนโดยหลักๆก็เป็นคอมเมนต์ที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต้องบอกได้เลยว่าหลายคอมเมนต์ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการที่เอาชัชชุอรมาการที่เรา full team แบบนี้เนี่ยยังไงเวียดนามก็ไม่สามารถสู้ได้แตกต่างกับตอนที่แรกนะครับที่โค้ชเวียดนามบอกว่าเขาต้องการที่จะล้มไทยในบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนลังเลครับหลังจากที่โค้ชได้ยินบทสัมภาษณ์ปั๊บจัดหนักจัดเต็มทันทีโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันซีวีลีกเลกที่สองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะล่าสุดโค้ชออสมั่นใจและจัดชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับมีทั้งชัชชุอรโมกศรีที่กลับมา comeback อีกครั้งหนึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือเราเอา middle block ไปถึงห้าคนอันนี้แหละคือสิ่งที่แปลกมากๆอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ค่อนข้างน่าลุ้นเลยว่าโค้ชออสจะมีการ rotation ผู้เล่นยังไงซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งหัวเสากันก่อนนะหัวเสาเราก็ขยับมาห้าคนเช่นเดียวกันนะครับก็คนแรกอัชราพรคงยศครับคนที่สองเป็นชัชชุอรโมกศรีคนที่สามเป็นศศิภาพรจันทวิสูตรครับคนที่สี่เป็นยูฟ่าดลพรคนที่ห้าเนี่ยก็เป็นกติกาแก้วพินส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็มีธนัชชาสุขสดคู่กับพิมพิชยากกรำควีนบีมของเราฉันเป็นผู้หญิงตำแหน่ง middle block ครับก็มีทัดดาวนึกแจ้งวิมลรัตนพันธ์หัตยาบำรุงสุขกัญญารัตน์ขุนเมืองและก็น้องวารุณีการรำคือเอามาค่อนข้างเยอะและก็แปลกตาเลยกับ middle block นะครับส่วนตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยเอามาสองคนก็มีปิยนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวหนองตำแหน่งตัวเซตก็เอามาสองคนนะครับพรพันธ์เกิดปราดและณฐานิชาใจแสนนี่ก็คือรายชื่อสาวไทยเราทั้งหมดกับการแข่งขันซีวีลีกสนามที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่เราได้ตัวหลักตัวฉกาจกลับมาอีกครั้งชัชชุอรโมกศรีครับน่าดูน่าติดตามมากๆแล้วพอมายืนคู่กับพิมพิชยาเนี่ยผมว่าเวียดนามเองคงจะหวาดผวากันเลยนะไม่รู้จะจับใครครับบางทีอัจฉราพรขึ้นมาตีได้นะเออศศิภาพรเองก็ตีได้พอชัชชุอรมาเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับตู้เย็นจะได้เกิดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องพูดถึงกันไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าหลังจากที่เวียดนามนั้นไปทัวร์ลงให้กับควีนบีมของเราในพื้นที่ส่วนตัวโดยก็มีการคอมเมนต์ถามมากมายครับว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่พูดความจริงทำไมคุณไม่พูดถึงจังหวะที่ไทยได้แต้มจังหวะนั้นเลยซึ่งก็เป็นปัญหาคาราคาซังแต่เท่าที่ย้อนภาพดูเนี่ยเหมือนมันจะโดนมือควีนบีมของเราก่อนนะครับไม่ได้ลงพื้นก่อนนะแต่แฟนเวียดนามก็หลับหูหลับตาเชียร์ไม่พอใจนะครับรวมไปถึงโค้ชเนี่ยก็บอกว่าการตัดสินของไทยมันไม่เป็นธรรมเลย กลับมาเล่นในบ้านเวียดนามเนี่ยฉันจะชนะไทยให้ได้ก็ไม่แปลกที่โค้ชอ๊อตจะใช้ชุดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะการได้ชัชชุอรกลับมาเนี่ยแล้วก็พิมพิชาของเราไปตอบว่าฉันเป็นผู้หญิงโอ้โหตอนนั้นแฟนเวียดนามเหมือนจี้ใจดำครับปรี๊ดแตกซึ่งคำว่าฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยมันไปได้หลายทางมากนะครับก็คือการประชดประชันหรือว่าจะเสียเสียดตู้เย็นเพราะตู้เย็นเนี่ยเหมือนผู้ชายนะครับตีแรงมากๆในการเจอกับสาวไทยเราแต่ว่าทัดดาวเอาอยู่นะครับบล็อกได้หลากหลายจังหวะจนหน้าเสียกันเลยโดยคอมเมนต์เนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับหลายคอมเมนต์ต่อว่าควีนบีมของเราเยอะมากแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งสำหรับคอมเมนต์ของเวียดนามเองครับก็ได้มีการพูดถึงสาวไทยเราในเลกที่สองนี้ว่าทำไมไทยถึงใช้ชุดจัดหนักจัดเต็มแล้วแบบนี้เวียดนามจะสู้ได้ยังไงยอมยกธงขาวยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่แข่งหลายคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่พูดถึงชุดเต็มระบบของไทยเราในซีวีลีกเลกที่สองนี้นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันคือการทดสอบฟอร์มของชัชชุอรนะเพื่อเตรียมลุยศึกการแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไปยิ่งแข็งแกร่งยิ่งน่าดูและก็ยิ่งดูสนุกเนี่ยแฟนเวียดนามก็รู้นะครับว่าเป็นการทดสอบของไทยเราอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าหวังว่าการเจอกับไทยแมตช์ที่สองนั้นเวียดนามจะลดความผิดพลาดลงในจังหวะรับบอลแรกแล้วก็ลูกเสิร์ฟได้แล้วก็หวังให้ตู้เย็นเปล่งประกายและต้องพาเวียดนามโค่นไทยให้ได้ยากหน่อยนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าหัวเสาทีมไทยเนี่ยแม้จะเคยเล่นเวทีโลกมาเยอะแต่พอมาเจอเวียดนามช่วงนี้ก็เริ่มกลัวจะแพ้เหมือนกันแหละหลายปีหลังจากนี้เนี่ยพอเจอกับเวียดนามก็ลากกันไปถึงห้าเซตตลอดชนะก็แค่เฉียดๆเองสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าใครโชคดีกว่าในเซตที่ห้าเพราะฝีมือตอนนี้ก็สูสีกันหมดแล้วแน่คอมเมนต์นี้ทะนงตัวจริงๆนะครับอยากให้เจอกันเร็วสำหรับชุดนี้ของไทยเจอกับตู้เย็นเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าเรากินขาดอย่างแน่นอนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเอาจริงๆตอนนี้เวียดนามเนี่ยยังไม่มีตัวเซตระดับโลกเลยแต่ก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องชนะไทยหรอกเพราะเซตบอลยังเปิดเผยมากถ้าเจอทีมที่บล็อกสูงๆเนี่ยก็โดนล็อกตายหมดเลยเมนต่อมาก็บอกว่าไม่รู้ว่าชัชชุอรจะกลับมาหลังจากบาดเจ็บได้ดีแค่ไหนแต่ถ้ากลับมาในฟอร์มดีที่สุดนั้นทีมไทยจะน่ากลัวขึ้นเยอะเพราะว่าเธอเล่นลูกแรกดีมือไวแถมชาญฉลาดแถมยังตามบล็อกได้อีกด้วยยิ่งมีชัชชุอรอยู่ในทีมตัวเซตก็ยิ่งเล่นได้ง่ายขึ้นจากเกมแรกเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเซตที่ห้าทีมไทยนั้นเน้นไปที่หัวเสาพิมพิชยากับอัจฉราพรคงยศหวังว่าตู้เย็นนั้นจะโชว์ฟอร์มได้บ้างนะตู้เย็นเนี่ยแหละครับที่เล่นไม่ออกเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าชัชชุอรเล่นบอลร้ายยิ่งกว่าพิมพิชยาอีกนะบล็อกเวียดนามควรระวังให้ดีต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่ายังไม่ทันแข่งเลยก็รู้ว่าไทยน่าจะได้แชมป์ส่วนเวียดนามเองก็อย่าฝันไปไกลเลยโค้ชเวียดนามก็ไม่มีแผนอะไรชัดเจนนักกีฬาก็เสิร์ฟพลาดลูกแรกก็พลาดเยอะเบอร์ยี่สิบของเวียดนามเนี่ยกลัวลูกบอลบอลไทยแค่ตีข้ามมาก็รับไม่ได้แล้วรอบหน้าคงได้ไข่สามฟองแน่ๆเนี่ยครับนี่แหละคือคอมเมนต์ที่แท้จริงอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในแมตช์ที่สองที่จะเจอกับไทยนั้นเวียดนามต้องทุ่มเกิน หนึ่งร้อย อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีหวังล้างแค้นไทยในบ้านและก็ขอให้ชนะได้เมนต่อมาก็บอกว่าไทยเขาเอาจริงแล้วแถมคนผู้เล่นชุดใหญ่มาเต็มสูบเลยแต่อย่าลืมเล่นแฟร์เพลย์นะอย่าแสดงละครแบบฮอลลีวูดก็พอเนี่ยอันนี้มีคอมเมนต์แซะไทยเรานะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าถ้าเกิดชัชชุอรได้ลงเล่นในแมตช์ที่สองเนี่ยบอกเลยว่าเวียดนามจบเห่แน่ๆเพราะเธอเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องมากกลัวว่าเวียดนามเนี่ยจะไปไม่ถึงเซตห้าด้วยซ้ำเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าหวังว่าเวียดนามเนี่ยจะนิ่งและก็มั่นใจขอให้ตู้เย็นอยู่ในสภาพดีที่สุดและก็ขอให้แฟนๆเวียดนามเนี่ยใจเย็นกับนักกีฬาด้วยปีที่แล้วมีชัชชุอรโมกศรีไม่มีอาการบาดเจ็บแถมเวียดนามได้พักสี่ทีปล่อยให้ตู้เย็นแบกทีมยังสู้กันถึงห้าเซตเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เล่นตามปกติแหละอีกเมนต่อมาครับเขาบอกว่าถ้าเกิดตู้เย็นโดนบล็อก สองถึงสาม ครั้งติดเนี่ยเธอก็จะเริ่มเสียความมั่นใจและจะตีออกหมดเพราะงั้นถ้าจะล้างแค้นไทยก็รอดูให้ดีว่าไทยจะเล่นยังไงในวันที่สิบสิงหาคมนี้ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าส่วนตัวของฉันแล้วเนี่ยกลัวตัวเซตไทยมากกว่าอีกถ้าเวียดนามมีตัวเซตดีๆแบบนั้นไทยแพ้ไปนานแล้วแต่การที่ได้ชัชชุอรมาแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเสือมีปีกตอนที่ไทยไม่มีชัชชุอรเองก็ชนะไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้เธอกลับมาทำให้เวียดนามเจองานยากเข้าไปอีกเมนต่อมาครับเขาบอกว่าจะเครียดไปทำไมสมัยก่อนเนี่ยไทยชนะเวียดนามสามต่อศูนย์ทุกเกมแต่ตอนนี้ต้องโฟกัสเต็มที่เพราะถ้าชนะใจก็มีโอกาสเสียแชมป์ไปเลยแสดงให้เห็นว่าทีมเวียดนามนั้นพัฒนาขึ้นมากแต่สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือหลังจากรุ่นพี่ชุดนี้ไปแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนสานต่ออนาคตก็ยากนะครับจริงๆถามว่าเวียดนามพัฒนาไหมก็พัฒนาขึ้นแหละแต่มีตู้เย็นถ้าเกิดไม่มีตู้เย็นเนี่ยก็เหมือนเดิมต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าฉันรู้แล้วว่าทำไมไทยถึงเอาเล่นแข็งแกร่งที่สุดมาก็คือเอามาลงเจอเวียดนามเพราะไทยกลัวแพ้เวียดนามในบ้านเวียดนามจะต้องเจอกับความยากลำบากแน่ๆแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามขอให้โค้ชกับผู้เล่นเนี่ยเล่นเต็มที่ไม่ต้องเสียใจถ้าเกิดแพ้และก็อย่ายิงถ้าเกิดชนะหรือจะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแพ้ไทยเป็นเรื่องปกติชนะถึงจะผิดปกติมากๆแต่ว่าทีมใดชุดนี้พอมีชัชชุอรโมกศรีกับวิมลดัตกลับมาก็รับรองว่าในแมตช์ซีวีลีกต้องสนุกและดุเดือดขึ้นแน่ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเวลาเจอทีมไทยเนี่ยทีมเวียดนามของเรามักจะเครียดเกินไปในรอบแรกตู้เย็นหรือว่าสี่ทีนั้นได้รับการยกย่องทั้งทัวร์นาเมนต์เลยกับซีวีลีกเลกแรกแต่ว่าพอเจอไทยปั๊บเหมือนมีแค่สี่ทีที่ยังรักษาฟอร์มได้ส่วนคนอื่นเนี่ยดูจะตื่นสนามหวังว่าเลขสองจะทำได้ดีกว่านี้นี่แหละครับอันนี้ก็คือคอมเมนต์จากทางฝากฝั่งเวียดนามที่ออกมาพูดถึงสาวไทยเราพอเห็นชุดผู้เล่นตัวจริงพอเห็นชุดรายการที่เราจะไปแข่งขันเลกที่สองแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ากล้ากล้ากลัวเหมือนกันยอมที่จะยกธงขาวเต็มทีเต็มทนซึ่งการแข่งขันเนี่ยต้องรอติดตามต่อไปนะครับจะเริ่มเกมแรกในวันที่แปดสิงหาคมสำหรับซีวีลีกเลกที่สองโดยไทยเราจะพบกับอินโดนีเซียครับหลังจากนั้นวันที่เก้าสิงหาเราจะพบกับฟิลิปปินส์และก็วันที่สิบสิงหาเราจะพบกับเวียดนามก็ ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราทุกคนนะครับรักษาแชมป์ให้ได้ในสนามที่สอง สนามแรกเนี่ยเราทำได้เป็นอย่างดีและรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นรายการที่ดีเลยกับการเตรียมความพร้อมของสาวไทยเราก่อนที่จะถึงการแข่งขันชิงแชมป์โลกยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย